สวัสดีครับทุกท่านนะครับ มี เอฟ ซี ท่านหนึ่งก็ถามมาว่าเวลาผมใส่ลันใส่แบบไหนครับ นะก็เดี๋ยวนี้นะผมก็สาธิตให้ดูนะครับ อันนี้ลันนะครับอันนี้ลันผมใส่หอยกับเหยื่อ ปูนะครับผสมนิดๆครับ ลันนิ้วครึ่งนะครับ นะครับ นิ้วครึ่ง นะวิธีใส่นะครับ นะวิธีใส่ผมก็ใส่แบบนี้ผมก็มองดูดูนะผักกระฉูด เวลาใส่ผมไม่ได้ยกใส่แต่ต้องเหยียบก่อนนะครับ เนี่ยต้องเหยียบก่อน เนี่ย ต้องเหยียบ ต้องเหยียบ อ่ะเนี่ยผมเหยียบนะ เหยียบขยับไปเดินไปเดินมา อ่ะ อ่ะ อ่ะมันน้ำมันจะออกขุ่นๆ อ่ะ ต้องเหยียบนะครับนะ น้ำจะขุ่น แล้วก็เหยียบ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 อ่า อ่า อ่า ก็แค่นี้นะครับนะมันจะเป็นร่อง แล้วผมก็เอาลันนะลัน ลันสอดแล้วค่อยๆยกนะยกยกนะยกแบบนี้แล้วก็สอดเข้าไป นะ ยกไปแล้วก็สอดเข้าไป นะสอดเข้าไปอ่านะ แล้วก็ขยับ สอดเข้าไป อ่า แต่ดูปลายด้วยนะปลายต้องลอยนะครับแต่เห็นหอยแล้วก็เขย่าเขย่าให้มันไหลลงไปโดนน้ำเขย่ากับหอยอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้ลอยลอยไว้ ถือว่าเสร็จนะครับเนี่ยแค่นี้ครับ แล้วก็เอาผักกระฉูดข้างๆครับ แล้วก็ดึง อ่า อ่า อ่าดึงแล้วก็อ่า แล้วก็มาโปะปิดไว้อ่า อ่า นะโปะปิดไว้เนี่ย นะครับนะ อ่าถือว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับ อ่ะลองดูเนี่ยอย่างเงี้ยผมว่าชัวร์นะครับ แบบเนี้ยเพราะว่ามันเห็นขุ่นๆมันขุ่นมันคล้ายๆ แบบเหมือนเข้าใจว่า ควายลงอะไรเนี่ยนะเหยียบหอยแตกหรือตายหรืออะไรมันก็ออกมาหากินนะครับ เนี่ยนะครับนะโอเคนะครับ โอเคนี่นะครับ สวัสดีครับ